ลองถามคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่านะคะว่าคุณผู้ชมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ในเวลานี้มันเป็นปัญหาที่ตัวของเขาเองเขาไม่สามารถบริหารจัดการตัวเองได้หรือจริงๆแล้วระบบโครงสร้างอย่างที่หลายๆคนพูดเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาด้วยกันได้นะคะเพราะเวลานี้นะคะถ้าจะบอกว่าปัญหาสี่เรื่องนี้เรื่องไหนหนักสุดและต้องแก้ก่อนสุดนะคะก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะต้องแก้ไปคู่ขนานกันค่ะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเราก็มีซีรีส์ Generation Quake นี่แหละค่ะที่สะท้อนถึงปัญหาของคนรุ่นใหม่วันนี้มีตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะนำมาให้ดูกันซึ่งเป็นปัญหายอดฮิตของคนรุ่นใหม่ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะให้คุณผู้ชมดูภาพของการอยู่อาศัยของคน Gen Z นะคะที่อยู่ในซีรีส์ Quake Generation จาก The Matter และ The Active นะคะที่ทำร่วมกันค่ะนี่แหละค่ะก็คือภาพของการอาศัยอยู่อาศัยของคน Gen Z เขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเลือกนะคะระหว่างภาพหนึ่งก็คือน้องคนผู้หญิงคนนี้ค่ะคนผู้หญิงคนนี้เลือกจะอยู่ในคอนโด 24 ตารางเมตรใจกลางเมืองแลกกับการทำงานที่มันต้องแข่งกับเวลาคุณภาพชีวิตที่ต้องเร่งรีบแต่ว่าราคาคอนโดเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะคะยิ่งติดรถไฟฟ้าก็ยิ่งแพงค่ะส่วนคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เลือกจะอยู่อาศัยในบ้านที่กว้างหน่อยค่ะแต่มันก็ต้องแลกกับการเดินทางที่ไกลมากขึ้นแลกกับการต้องบริหารจัดการเวลาเพื่อให้ไปทำงานให้ทันมากขึ้นเวลานี้กรุงเทพก็แน่นอนนะคะคุณผู้ชมรถมันติดค่ะแต่มันเลือกไม่ได้นะคะถ้าอยู่ไกลก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเดินทางแต่ถ้าอยู่ใกล้ก็อาจจะต้องแลกกับที่อยู่ที่คับแคบเบียดเสียดนี่คือสภาพในเมืองค่ะที่จะเห็นว่าบ้านเช่าคอนโดมีความแออัดนะคะและห้องเนี่ยก็เล็กลงไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรูหรือห้องเช่าเล็กๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่มันแคบนะคะมันส่งผลไปถึงสุขภาวะความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ในเมืองอย่างมากเลยล่ะค่ะ นักวิจัยนโยบายสาธารณะวันโอวันปั๊บนะคะได้บอกเอาไว้เลยค่ะว่าเวลานี้คนรุ่นใหม่ห่างไกลการมีบ้านเป็นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งรูปแบบการซื้อหรือการเช่าเนี่ยก็ห่างไกลการจะเป็นเจ้าของบ้านมากขึ้นในขณะที่ข้อมูลของ UN ก็บอกเลยค่ะว่าประชากรเกือบ3ล้านครัวเรือนเวลานี้ยังมีที่อยู่อาศัยที่ไม่ได้มาตรฐานเลยนะคะทั้งเข้าไม่ถึงน้ำสะอาดขาดระบบส้วมที่ดีมีความแออัดสภาพบ้านเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็เสี่ยงด้วยที่จะถูกไล่รื้อค่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่วนหนึ่งมาจากค่าใช้จ่ายของบ้านที่มันสูงมากขึ้นเรื่อยๆอนาคตเราอาจจะเห็นภาพของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันแคบลงเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมจากการรวบรวมข้อมูลยังพบด้วยค่ะว่าในวัยแรงงานที่มีรายได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทต่อเดือนถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะนะคะอยู่ที่ประมาณ 30% ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีที่อยู่อาศัยที่สะดวกสบายใกล้ที่ทำงานนะคะก็ยัง ยากกันอยู่ยังเดินทางยากกันอยู่นะคะส่วนอีก 70% ที่มีรายได้น้อยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีสถานการณ์ที่บีบคั้นความเป็นอยู่เขามากกว่าเดิมอีกนะคะชวนคุณผู้ชมลองคิดเล่นๆแบบนี้ค่ะว่าถ้าเด็ก Gen Z นะคะเขาได้เงินสัก1 ล้านบาทคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะเอาไปทำอะไรก่อนดิฉันก็ตอบกับอาจารย์ที่ถามดิฉันเนี่ยนะคะก็ตอบว่าน่าจะเอาไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเองฝันอยากจะทำแต่จริงๆแล้วคำตอบมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะแต่คำตอบคืออะไรลองฟังจากนักวิชาการ101ค่ะ
ถ้าเราไปถามเด็กกลุ่มที่อายุน้อยหน่อยช่วงอายุ 15-18 เนี่ยเกิน 3 ใน 4 เนี่ยจะบอกว่าการมีบ้านเนี่ยเป็นความฝันที่สำคัญมากๆในชีวิตของเขานะครับแต่ว่าพอขยับมาเป็น generation ที่อายุประมาณ 23 24 25 เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณครึ่งเดียวถ้าวันนี้เขาได้เนี่ยถามเยาวชนอายุ 15-25 ครับถ้าวันนี้เขาได้เงิน 1 ล้านบาทเนี่ยเขาจะไปทำอะไรส่วนมากอันดับหนึ่งนะครับตอบว่าเอาไปใช้หนี้ให้ที่บ้าน
โอ้
มันสะท้อนว่าความฝันของเยาวชนไทยคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะมันเริ่มจากติดลบ
อืม
นะคะนักวิชาการนโยบายสาธารณะก็ย้ำเลยว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องฝากความหวังไว้กับนโยบายมาตรการต่างๆกับพรรคการเมืองด้วยว่าเห็นความสำคัญของเรื่องนี้แค่ไหนจะทำให้ต้นทุนของเด็กสักคนหนึ่งไม่ติดลบเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะมีวิธีการเข้ามาช่วยสนับสนุนด้วยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเพียงเสียงของนักวิชาการแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะคะแต่เวทีที่พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับคนเจเนอเรชันเคว้งในวันนั้นมีนักวิชาการถึง4ท่านด้วยกันและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะคะก็คือทีมงานพยายามจำลองให้เห็นถึงพื้นที่ 24 ตารางเมตรซึ่งเป็นห้องที่ค่อนข้างคับแคบเนี่ยก็จำลองให้เห็นกันด้านหน้าเวทีเลยนะคะว่ามีความเป็นอยู่กันยากลำบากขนาดไหนในเวทีครั้งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า Lost and Found ค่ะคือสูญเสียแต่ก็ตามหาด้วยเนี่ยนะคะความฝันและความหวังของคน Gen Z นะคะ
นี้ถ้าพูดในเชิงว่าทำไมเขาถึงเคว้งแล้วระบบจะช่วยเขาได้ยังไง
นอกจากประเด็นเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วมันมีอีกหลายๆอย่างที่มันเชื่อมโยงกับคนเจเนอเรชันนี้นะคะทั้งเรื่องของ
อันแรกคือคำถามนโยบายได้ว่าเรามี
ปัญหาที่ เกิดขึ้นในสังคมที่มันกัดกินความฝันของคนรุ่นใหม่ไปหลายๆเรื่อง
positive parenting เป็นคอร์สบังคับ เป็นสิ่งที่เหมือนว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องหรือความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นแรงมาก
ทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวเคว้งคว้างไม่ต่างจากคนสังคมสูงวัยที่
แล้วถ้าใครก็ตามที่กางไม่นั่นความฝันมันตกในระหว่างทาง
ก็มีความรู้สึกโดดเดี่ยวเคว้งคว้างเหมือนกันนะคะ
แล้วมันจะกลายเป็นชีวิตที่ไร้ความ
อย่างการอยู่อาศัยในคอนโดที่คับแคบแออัดต่างคนต่างอยู่เร่งรีบในการทำงานก็ทำให้คนยุคนี้ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบวกกับการก้มหน้าก้มตาทำงานปลดหนี้กันเนี่ยนะคะอันนี้ยังไม่นับรวมกับการแบกภาระความคาดหวังของครอบครัวและสังคมด้วยกับคำว่าอนาคตของชาติคุณคืออนาคตของชาตินี่ก็เป็นการแบกภาระของสังคมเหมือนกันแต่สิ่งที่น่าคิดก็คือมันกลับไม่มีมาตรการหรือเบาะรองรับที่เพียงพอจะผลักดันให้คน
เป็นทุกข์ของไปขนาดก็ยังนึกไม่ออกดังนั้น
Gen Z ทำตามความฝันของตัวเองหรือมีแรงเหลือพอที่จะไปขับเคลื่อนประเทศได้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงสถิติของความเครียดและการฆ่าตัวตายที่เพิ่มสูงขึ้นในคนวัยทำงานและคนวัยเรียนด้วยค่ะ
สุขภาพจิตมันแสดงออกเป็นตัวเลขเลยว่าณตอนนี้เด็กอายุ 15-24 เป็นกลุ่มที่มีปัญหาโรคซึมเศร้ามากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็จิตแพทย์เองเนี่ยตอนนี้สัดส่วนอยู่ที่ จิตแพทย์1คนดูแลประชากรมากกว่า 100,000 คนในเมื่อคุณเจอทั้ง lonely overload suffer แบบเนี้ย ใครจะเอาแรงไปหา target เจอ
อืม
target น้องพูดเมื่อกี้ว่าแค่เป้าหมายระยะสั้นเขายังไม่มีความสุขเลยอะแค่ตื่นเช้าไม่ต้องทำงานให้แบบเงินถึงไปถึงสิ้นเดือนน่ะ แค่ตื่นเช้ามา ฉันจะไปทำงานยังไงให้ทัน ในเมื่อคนรุ่นใหม่ First Jobber ไม่ได้มีคอนโดไม่ได้มีบ้านติดรถไฟฟ้ากันทุกคน
แต่ถ้าบอกให้สบายใจก็ไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นเหมือน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังโควิดก็เกิดขึ้นกันทุกประเทศ ทั่วโลกอยู่ที่ว่ามันมีระบบ support ดีแค่ไหนนี่เป็นคำถามคือ
อืม
เราพวกนักวิชาการสุขภาพจิตคาดเดาไว้อยู่แล้วว่าหลังจากโควิดเนี่ยมันก็คือ ของจริงที่จะเกิดขึ้นเพราะผลมันจะเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์พูดคือเนี่ยสภาพแวดล้อมที่อยู่สภาพเศรษฐกิจการไม่มีงานรายได้ที่น้อยลงมันก็ส่งผลกับจิตใจอ่ะ
อืม
แต่ถามว่าระบบ support ที่เรามีเพื่อดูแลมันมีมากน้อยแค่ไหน
ปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนผ่านซีรีส์เคว้งเนี่ยนะคะพยายามถ่ายทอดให้เห็นปัญหาของคน Gen Z ผ่านปรากฏการณ์การมูเตลูค่ะก็คือการหาที่พึ่งทางใจของคนรุ่นใหม่ที่มันโอ้โหมีหลากหลายรูปแบบจริงๆนะคะและจากข้อมูลเราพบว่าคนรุ่นใหม่นิยมมูเพื่อหางานกับหาเงินเป็นอันดับต้นๆค่ะเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเปล่าหรือว่าสุขภาพไหมแต่ว่าเวลานี้เรื่องเงินเรื่องปากท้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะสิ่งนี้สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในทางเศรษฐกิจ และความเคว้งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็ยังฉุดรั้งชีวิตและความฝันของคน Gen Z ในอีกหลายๆเรื่องด้วยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องมูอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมที่เราให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะรู้ค่ะว่าทำไมคนรุ่นใหม่จะต้องไปมูเตลูกันด้วยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความไม่มั่นคงทางจิตใจแต่ว่าสังคมในเวลานี้ต้องยอมรับว่าหลายๆปัจจัยทำให้คนรุ่นนี้รู้สึกเคว้งจริงๆลองฟังความรู้สึกบางส่วนนะคะจากซีรีส์ในเคว้ง Generation ตอนเป้าหมายชีวิตและความฝันค่ะ
ที่จริงอะกดดันตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ คนนั้นทำอันนั้นได้ คนนี้ทำอันนี้ได้ มีแบรนด์เป็นของตัวเองตั้งแต่สมัยมหาลัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบเหมือนกับนักหาทำกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบนักหาทำแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนเลย พอมาใช้ชีวิตจริงแบบอ่ะเราเป็นฟรีแลนซ์เงี้ย ไหนอะสวัสดิการฝั่งฟรีแลนซ์อะคุณพ่อคุณแม่เราที่ไม่ได้รับราชการอะอยู่ไหนอะ อืม ประกันสังคม หรอ กับราชการแล้วยังไงต่อแล้วเรา ความมั่นคงอยู่ตรงไหนดีกว่าแบบมันน่าคิดนะมันคิดพอมาถึงจุดเนี้ยเพิ่ง มันน่ากลัวมันน่ากลัวในอนาคตว่าแบบ60แล้วเราอยู่ยังไงถ้าเราไม่ได้มีเงินเก็บขนาดนั้นในการอยู่ประเทศไทยอ่ะ
เมื่อ2 ปีที่แล้วช่วงโควิด ตอนนั้นงานโดน cancel หมดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับแบบว่ามันอาจจะมีแรงกดดันบางอย่างด้วยอาชีพเราแบบเอ้ยเราต้องเลี้ยงตัวเองได้สิวะอะไรเงี้ยครับแต่ณตอนนั้นมันไม่มีโอกาสให้ทำอะไรอย่างนี้เลย งานก็โดน cancel แบบทุกอย่างสถานการณ์บ้านเมืองแม่งแบบโอ้โหมันแย่มากอะไรเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องงานสักทีเดียวมันเป็นเรื่องความคาดหวังในตัวเองนั่นแหละครับผมก็รู้สึกว่าเออเราชอบนะเราก็อยากทำอะไรที่เราชอบ แล้วเราก็ไม่ได้หวังเงินอะไรเงี้ยครับเราก็มองว่าเออเงินมันเป็นแค่ผลพลอยได้นะอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิต การใช้ชีวิตในเมืองมันสะท้อนเราตลอดตลอดเวลาครับว่าแบบทุกอย่างมันต้องหล่อเลี้ยงด้วยเงิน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 แบบ เราอยู่ใน สังคมทุนนิยมอะครับแล้วมันก็แบบ เราไม่สามารถปฏิเสธเงินได้อะไรเงี้ยครับ
<laughs> คือสมมติตอนนี้ถ้าผมสมมุตินะแต่ผมยังไม่ได้คิดนะสมมุติว่าผมรู้สึกว่าเออเราอยู่กรุงเทพและเดี๋ยวเราควรจะมีคอนโดเป็นของตัวเอง ผมคำนวณไม่ถูกเลยว่าต้องเก็บเงินกี่ปีถึงจะพออะอย่างหนึ่งคือค่าครองชีพมันสูงมากเมื่อเทียบกับเงินเดือนอะไรเงี้ยครับ เป็นไปได้ว่าถ้าสมมติ ว่าผมรู้สึกว่าเออถ้าจบมาปุ๊บจะมีเงินเดือนที่โอเคเลยอ่ะผมอาจจะไม่เครียดเลยนะว่าวันหนึ่งที่จะต้องมีที่อยู่เป็นของตัวเองเพราะว่าก็เงินมันพออะไรเงี้ย
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคนเจนเคว้งหลายคนอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจนะอาจจะไม่ใช่คนเจนซีหรือเปล่าอาจจะนิยามถึงหลายๆเจนด้วยนะที่เวลานี้ก็กำลังเคว้งเหมือนกันเพราะว่าเราผ่านสถานการณ์ชีวิตหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะคะต้องผ่านระบบการศึกษาที่แพ้คัดออกแข่งขันกันนะคะต้องมีอาชีพที่มีเกียรตินะคะเป็นหน้าเป็นตาต้องเดินทางเข้ามาตามหาความฝันในกรุงเทพมหานครแต่พอมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราฝันเอาไว้นะคะแต่ตอนนี้จะกลับบ้านก็ลำบากนะคะจะอยู่ต่อก็หนักเหนื่อยนะคะมันเป็นภาวะการตัดสินใจที่หลายๆคนรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในสภาวะที่มันเคว้งจริงๆดังนั้นสิ่งสำคัญอย่างที่นักวิชาการหลายคนพูดตรงกันก็คือการมีสวัสดิการที่เพียงพอรองรับคนกลุ่มนี้ให้เขาสามารถแข็งแรงนะคะแล้วก็เติบโตมาขับเคลื่อนประเทศได้ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะมีอยู่4ประเด็นด้วยกัน
ว่า โอเคก็ชีวิตอาจจะสะดวกสบายขึ้นใน
ที่ถูกมองว่ามันกัดกินกัดกร่อนความฝันของคน Gen Z
ประหยัด เวลามากขึ้น
ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะคุณผู้ชม
ของคนกลุ่มหนึ่ง อันนี้เรา
อย่างแรกคือความเปลี่ยนแปลงในโลกของงานก็คือโลกมันหมุนเร็ว
อยากจะ ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วเนาะว่า มันโต
มันก็เสริมพฤติกรรมนั้น
หมุนเร็วมากนะคะเศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนช้าเราอาจจะเจอกับวิกฤตโควิดด้วยวิกฤตเศรษฐกิจด้วยเวลาก็เลยกลายมาเป็นศัตรูค่ะส่งผลให้แรงงานเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงแล้วก็ถอยหลังกลับลำบากนะคะก็เลยมีข้อเสนอว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเพิ่มศักยภาพของเมืองรองที่มีความพร้อมอื่นๆให้กลายเป็นเมืองหลวงด้วยในอนาคตอาจจะไม่ต้อง77จังหวัดแต่บางจังหวัดทำได้หรือเปล่าถัดมาคือเรื่องของโอกาสค่ะหมายถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของภาคเศรษฐกิจเกือบทุกจังหวัดพอยิ่งโตนะคะถ้าจังหวัดไหนยิ่งโตจะยิ่งใช้คนน้อยลงค่ะแรงงานก็เลยกลายเป็นภาระนะคะถูกมองเป็นภาระไปซะอย่างนั้น
แต่ถามว่ามันเสมอไปไหม ไม่อย่างนั้นเราทุกคนเขาเสนอปี
มีการใช้เทคโนโลยีกันมากขึ้นและสิ่งที่ตามมาก็คือคนเยอะแต่มีงานทำน้อยและค่าแรงมันก็ไม่เพิ่มค่ะ ถัดมาคือ เหตุผลที่ประกอบกันและกลายเป็นปัญหาด้วยก็คือเรื่องของค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะคะค่าครองชีพมันพุ่งเร็วมากค่ะกินความยากลำบากของคนที่ต้องแข่งขันกับเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นคือรายได้แม้จะเพิ่มขึ้นแต่คนยังจนลงค่ะ คนยังจนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าค่าครองชีพมันพุ่งเร็วนะคะแม้ว่าเราจะรายได้เพิ่มแต่เราก็ยังจนค่ะคุณผู้ชม ถัดมาคือเรื่องของทักษะนะคะช่วงชีวิตที่เหลือไม่ถึง 5ปีนะคะอย่างเช่นทักษะ
บ้านใกล้ใกล้เมืองขึ้นมาหน่อยแต่ว่า โอเคก็ชีวิตอาจจะสะดวกสบายขึ้น
ในการจัดการกับการเรียนรู้มีผลสำรวจในปี 2015 ถัดมาอีก5 ปี
ประหยัดเวลามากขึ้น ของคนกลุ่มหนึ่ง อันนี้เรา อยากจะ ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะว่า
ทักษะที่เราเรียนรู้ไปนะคะคุณผู้ชมมันใช้ไม่
มันโต
มันก็เสริมแรงพฤติกรรมนั้น
ได้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเรื่องที่เป็นทักษะที่เรากำลังเรียนกันอยู่
แต่ถามว่ามันเสมอไปไหม ไม่อย่างนั้นเราทุกคน
เขาสำรวจปี 2015 แต่พอ
จบมาก็ทำไม่ได้ในโลกของการทำงาน แล้วก็สามารถแก้ไขได้ยากด้วยนะคะ
2020 สำรวจซ้ำ 10ทัก
อันนั้นคือแบบเอ๊ะ
ถ้าเราไม่แก้กันในเชิงระบบในเชิงโครงสร้าง
ตกลงว่า ฉันจะเอายังไงกับ
หรือไม่พึ่งนโยบายในทางการเมือง
ชีวิตกันแน่ มันแสดงออกตรงที่ว่าเมื่อ
โดยเฉพาะสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนในอย่างเรื่อง
ปี2 ปีก่อนเราเคยสัมภาษณ์คนที่มาสมัครงาน
Reskill Upskill ต้องยอมรับว่าถ้าไปทำในคนเจนสูงวัย
คนหนึ่งที่จบจากคณะสื่อสารถามด้วยนะ
อาจจะทำได้ยากกว่าคนเจน Z
ว่า
คน Gen Z เนี่ยทำได้ง่ายกว่านะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนสำคัญที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นหัวหอก
อย่างของตัวเองเป็นนะคือลูก
ครัวเรือน
ในการพัฒนาประเทศในการเพิ่มศักยภาพของพวกเขาให้มีแรงในการแข่งขันต่อไป
ที่ได้4 ปีแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้ให้ใครนะครับแต่ว่า
ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาค่ะ
นั่นคือโจทย์แรก อันนี้คิดคำนวณค่าเงินเฟ้อเผื่อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ การมอง Gen Z เนี่ย เราจะต้องเข้าใจวิถีชีวิตของเขาเพื่อจะดีไซน์แพ็กเกจในการ support เขาได้เขาคือคนกลุ่มที่พร้อมจะรับมือกับพายุเศรษฐกิจ ก้อนใหม่ที่เข้ามามากที่สุดถ้าเราไม่สร้างกองหน้าแล้วแข็งแกร่งกับกองหลังที่อายุ40 50 60เนี่ยมันจะโดนตีพ่ายตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นในการดีไซน์เราเขาเรียกว่า reverse population structure คือไปจับกลุ่มนี้ก่อน เพราะฉะนั้นกระบวนการเปลี่ยนผ่านด้านเศรษฐกิจที่สำคัญคือเปลี่ยนคนที่เก่งให้เก่งขึ้นก่อนแล้วมันจะมีรายได้เข้ามาแล้วภาษีไป support คนส่วนอื่นฉะนั้นเนี่ยการช่วย Gen Z จึงไม่ใช่การช่วยกลุ่มคนแต่เป็นการช่วยประเทศ